ผมประสิทธิ์ไต่ทันครับชิปคู่ก็คุณสุภักดิ์ไต่ทันอยู่ในสายงานของ Founder Platinum คุณปองพลไวยทยกุล แล้วก็ อี ดี ซี คุณชัชวานอินทนาคุณเพ็ญพักฟ้าทองศรีตัวอย่างที่ดีมีค่าคำสอนครับ เอฟ ซี เอ ดรจินตนา ดรวิทัศน์พรเจเด็จครับ อ่ามาทำความรู้จักกันสักหน่อยนะ ก่อนทำ เอ็ม วี อ่ะก่อนทำ เอ็ม วี ผมเป็นใคร ก็เป็นข้าราชการอ่าอยู่ในหน่วยงานกรมชลประทานนะครับ รูปนี้ก็คือผมไปรับรางวัลจากรัฐมนตรีอ่าจากการประกวดผลงานดีเด่นอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัดตอนมาเลยครับ เข้าสู่ เอ็ม วี ได้ยังไงอ่าในปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง ห้าสิบสองนะตอนนั้นผมรับราชการอยู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนพระราชดำรินะเนาะแอล ก็มี upline นะครับ ก็มาแนะนำอาทิตตี้อ่าด้วยใบหน้าที่สะสวยแบบนี้ครับอาทิตตี้ก็เปลี่ยนเทอมเป็นแบบนี้อ่า ก็เปลี่ยนแบบนี้ แล้วเริ่มต้นจากอาทิตตี้ครับ แต่ว่าพอจะใช้เนี่ยมันก็ต้องสมัคร สมัยก่อน member กับ เอ บี โอ เนี่ยมันรวมกันไป มันก็เลยสมัครไปเลยนะ พัฒนาการจากปี สี่สิบ นะมาจนถึงปี หกสิบเอ็ด หน้าตาก็เปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยอาทิตตี้แบบของ เอาเรามาดูครับว่า การเริ่มต้นธุรกิจของผมเนี่ยมันมาจาก เดือนแรกที่ได้โบนัสเนี่ย พันสองร้อย นี่ก็คือแอลก็ซื้อเองนะครับ ไม่ได้ขายใครนะไม่ได้ขายใคร แล้วก็เดือนต่อมาก็ไม่ได้ซื้อ พอเดือนนี้ได้สองร้อยสิบสองบาทเนี่ยเพื่อนๆฝากซื้ออ่ะก็มีรายได้ แล้วคราวนี้ อาทิตี้เนี่ยมันใช้ไม่หมดง่ายครับเอ่อจากเดือนสองมาถึงเดือนสิบเนี่ยครับแปดเดือนครับแอลก็ซื้อส่วนที่มันหมดอ่าก็ได้โบนัสมา ส่วนสองร้อยสิบสามนี่ก็คือคนที่ซื้อสองร้อยสิบสองเนี่ยครับเขาก็มาซื้อเดือนนี้คือมันแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนพอจะหมดทีละอย่างสองอย่างนะก็ปีแรกเนี่ยเรามีรายได้จากธุรกิจนี้นะที่ไม่ได้คิดจะทำธุรกิจนะสองพันหกสิบเจ็ดบาท แต่ถ้าคิดจะทำคงเลิกนะครับ แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดจะทำ อ่ะพอปีถัดมาปีถัดมานี่ก็มีเริ่มมีรายได้นะพันสามสามร้อยสี่ร้อยอะไรเงี้ยก็เริ่มมีคนฝากซื้อ พอแอลข้างหน้าก็เริ่มดีขึ้นก็ก็ธุรกิจก็เริ่มเกิด แล้วก็ upline upline ก็มาคะยั้นคะยอนะเออบอกไปงานกันเถอะไปงานกันเถอะไหนๆก็มีลูกค้าแล้วแอลเขาก็ปฏิเสธมาสองสามเดือนในที่สุดก็อ่ะไปมันครั้งหนึ่งอ่าไปแล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกนะก็พอไปก็ไปฟังแผน ตอนนั้นก็เป็น summit ที่พัทยานะกลับมาเนี่ยแอลเขาก็เบรกนะไปวันที่สิบห้ามีนาอะไรกลับมาก็เบรกนะก็ได้เจ็ดหมื่นกว่าจะมาสามเดือนก็เป็นเข็มทองนะสามเดือนเข็มทอง คือตอนนั้นนะผมยังไม่มายุ่งธุรกิจนะผมก็ทำเรื่องของผมไป พอเดือนถัดมาลองทำเอง ลองทำเองบ้างเอ่อบอกว่า upline ไม่ต้องแล้วทำเองเหลือ เก้าพันแปดร้อย <laughs> วัดฝีมือครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าได้เท่าไหร่คราวนี้เอ่อ ก็เลยเห็นแอลเขากลับดึกอะไรก็อยากจะช่วย ก็เลยเอาบัตรประชาชนไปให้เขานะบอกสมัครให้หน่อยอ่าตอนแรกอ่ะเมื่อสามเดือนแรกนะแอลเขาก็มีคนอยู่ยี่สิบคนนะเขาทำหน้าที่แค่ตักน้ำไปตั้งแล้วนั่งดู ก็ทำอยู่แค่นี้แหละครับไม่ได้ทำอะไรก็เป็นการเรียนรู้ อีกสามเดือนต่อมาเนี่ยผมก็เข้ามาร่วมมาจอยด้วยก็ปรับองค์กรจากยี่สิบเป็นร้อยยี่สิบปั๊มมาอีกร้อยคนนะแล้วก็อีกสามเดือนก็เป็นแพลทินัมผมก็ทำแพลทินัมได้รวดเร็วมากครับแค่ สองถึงสาม เดือนผมก็เป็นแพลทินัมแล้วเพราะว่าแอลก็ทำมาถึงเข็มทองแล้ว ทำเต็มร้อยเท่าที่รู้ครับไม่ได้รอเต็มรู้เต็มร้อยค่อยทำผมตอนเป็นแพลทินัมน่ะผมรู้จักแค่ eSpring กับ ดิดดอป เท่านั้นครับเท่านั้น แต่ก็ไปทำแค่นี้ครับก็เป็นต้นตำนานครับทำ eSpring ห้าสิบเคสขายไม่ได้ครับ พอแอลก็เป็นแพลทินัมเสร็จผมก็ย้ายมาที่เขื่อนพระรามหก นะครับในงานประจำเนี่ยนะ ผมนี่ก็มีความยิ่งใหญ่อ่าในกะลาใบเล็กของผม เอ่อผมบริหารก็ประมาณปีละสี่สิบล้านมีผู้ใต้บังคับบัญชาร้อยกว่าคนนะมีบ้านประจำตำแหน่งมีรถประจำตำแหน่งเราก็สนุกกับงานประจำเพราะฉะนั้นเมื่อส่งฝันถึงแอลเขาเป็นแพลทินัมแล้วผมก็ถือว่าผมหมดหน้าที่แล้วอ่า งานประจำนี่ก็มันก็ happy ครับ อพอดูงานธุรกิจ แอมเวย์ ผมเนี่ยนะเป็นคนที่ไม่ชอบเบื่อรำคาญ กับการถูก motivate ไม่ชอบมากๆเลยครับรำคาญมากๆเลยครับปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่ <laughs> แต่พอมาปีห้าสี่ครับมันมีจุดเปลี่ยน ปีที่เกิดมหาอุทกภัยครับเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาสามเดือนเนี้ย น้ำท่วม ไม่ได้ทำ เอ็ม เอ เลยครับไม่ได้ทำ เอ็ม เอ แต่ว่า <coughs> พอเดือน พอเดือนธันวาเนี่ยครับเดือนธันวาเนี่ยถัดไปเดือนธันวาเนี่ยแอลเขาสมุดบัญชีไปตีก็มีเงินไหลเข้ามาบัญชีมาเนี่ยเดือนละสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าสามเดือนเรามีเงินในบัญชีเป็นแสนจากการที่เราไม่ได้ทำธุรกิจเลยอ่าเราก็เริ่มตัดสินใจที่จะทิ้งกะลาใบเล็กใบเดิมแล้วอ่าวางแผนที่จะลาออกตัดสินใจจะมาขายสบู่ยาสีฟันกับแผนธุรกิจ แอมเวย์ อ่ามันมีจุดเปลี่ยน เส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับ ปีห้าสองแพลทินัมห้าห้าพอหลังน้ำท่วมมาเราก็เป็น founder platinum ห้าเจ็ดเนี่ยแอลเขาก็ลาจากราชการปีหกศูนย์ผมก็ลาออกมาด้วยอ่าปีหกศูนย์เดือนเมษายนนี่ก็เราเป็นทัพทีมอ่าปีหกสามก็ตั้งเป้ามรกตแต่ก็ไปไม่ถึงครับได้มาหนึ่งสายพอปีหกสี่เนี่ยก็เป็นไพลินควบมรกตนะอ่ะมาดูเรื่องการท่องเที่ยวว่าผลลัพธ์ที่ได้จากทำ เอ็ม เอ นะนี่รอบแรกที่เราไปก็ไปเกาหลีครับไปฉลองวันเกิดของแอลเขาเนี่ยภาพนี้สวยงามครับไปฉลองวันเกิดมีที่ต่อมาก็ไปทะเลบอลติกนะอันนี้ไปครบรอบวันแต่งงานอ่าไปครบรอบวันแต่งงานไปฉลองกันกลางทะเลบอลติกนะเอ่อไปกินไอ้นี่อะไรอ่า กุ้งล็อบสเตอร์อ่า อันนี้เป็นที่เดนมาร์กอันนี้เป็นที่เดนมาร์กนะ เอสโตเนียเอสโตเนียเนี่ยมันเป็นเหมืองเหมือนเทพนิยายครับเมืองในเทพนิยายสวยงามมากครับ นี่รัสเซียอ่ารัสเซียเนี่ยก็ได้ไปอยู่ในอ้อมกอดของเอ่อ เอฟ ซี เอ นะครับแต่ที่รัสเซียนี่ผมชอบมากคืออ่าทางซ้ายมือเนี่ยครับคือไปกินเอ่อออสการ์อะไรนะวอสวอสก้ากับไข่ปลาคาเวียร์ในพระราชวังของของรัสเซีย ก็มันแปลกดีอ่ะก็ลองกินดู ก็ปรากฏว่าในโต๊ะเขาไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครเขาเขาสายธรรมะนะครับ ผมสาย dark ก็ปรากฏว่าวอดก้าทั้งหมดก็เป็นของผม <laughs> เดินเมามาเลย อ่าแล้วก็ไปที่ฟินแลนด์ ฟินแลนด์นี่ก็เป็นเอ่อ เขาเรียกเมืองของซันตาคลอสอ่าเมืองของซันตาคลอสแต่ที่ชอบมากเขาด้านขวามือด้านล่างนี่ครับ ไปกินเอ่อแซลมอนแซลมอนแซลมอนจานเนี้ยสิบสี่ยูโรแต่ว่าเราได้อ v ว l แลนมาร้อยยี่สิบยูโรเพราะฉะนั้นยังเหลือ แต่เหลือก็เป็นของแอลเขานะไปสวีเดนนะไปสวีเดนก็ไปเขาพิงกันแล้วไปเข้าในทุ่งทิวลิป ทุ่งเนี้ยเขาห้ามเข้านะครับ เขียนข้อความแล้วห้ามเข้า แต่เราคนไทยครับอ่าสักหน่อยหนึ่ง
鸳鸯双栖蝶双飞。
อ่าอันนี้ก็เป็นไปตะลุยดูไบครับ ชอบมากไปเลยตะลุยทะเลทรายคืออยากไปขี่อูฐในทะเลทรายนี่มานานแล้ว ภาพนี้ก็ไปเมืองจูโน่ครับเมืองเมืองจูโน่จูโน่นี่อยู่สหรัฐอเมริกาเอ่อไปเอ่อลูกศรผมเนี่ยตรงนี้เป็น glacier นะคือธารน้ำแข็ง ส่วนด้านขวามือเนี่ยเป็นเป็นธารน้ำตกอ่าเป็นน้ำตกนั่นนู้นเป็นน้ำตกน้ำแข็งนะแอลเขาก็ไปซัดปูอลาสก้าตัวประมาณนี้ครับ ส่วนผมเนี่ยก็ไปดื่มด่ำกับแซลมอนอ่าย่างไม้สน อ่ารูปนี้ก็ไปที่เมืองสแกกเวย์ครับไปสแกกเวย์ก็วิวสวยครับก็เลยขอแอลก็แต่งงานอีกรอบหนึ่งอ่าอันนี้เป็นวิกตอเรียแคนาดาวิกตอเรียแคนาดา ก็สวยงามก็ไปดูน้ำพุเต้นระบำในนั้น มุมนี้ก็คือ阿拉斯ก้า阿拉斯ก้าตรงปลายสุดตรงลูกศรนี่ตรงกลางนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าดอสกาเซียเป็น glacier ใหญ่ สุดๆของ阿拉斯ก้าตรงนี้ก็คือดอสกาเซียก็เราก็ไปดู น้ำอะไรน้ำตกน้ำแข็งอ่าน้ำตกน้ำตกหิมะเอ๊ะอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สวยงามครับหนาวดี พอทริปทริปที่แล้วเนี่ยฮาวาย ฮาวายเนี่ยเออเราก็ส่งลูกสาวคนโตนะซิลอ่าเป็น founder Platinum ไปเที่ยวฮาวาย อ่าทริปที่จะถึงนี้ห้าถึงสิบสองมีนาเนี่ยครับเอ่อผมก็จะไปฉลองวันเกิดของผมบ้าง ที่สวิตเซอร์แลนด์พาลูกสาวคนเล็กสายที่สามครับเป็น founder Platinum อ่าเป็น founder Platinum ก็ไปเนี่ยสามคนสามคนนะฮะก็จะไปกันวันที่ห้าถึงถึงสิบสองมีนาเนี้ยครับ แล้วก็เนี่ยจะไปเที่ยวเนี่ยครับไปพักที่โรงแรมนี้โรงแรมนี้อยู่ริมทะเลสาบลูเซิร์นไปเที่ยวน้ำตกลายไปลากูน่าแล้วก็อันนี้แม่น้ำลอยอ่ะไปดูสะพานนี้แล้วก็ไปเทือกเขาทิสลิทอนชิวทอนนี่เป็นจุดถ่ายทำศูนย์ศูนย์เจ็ดเจมส์บอนด์นะครับอ่าเดี๋ยวได้รูปสวยๆแล้วจะเอามาฝาก คติประจำใจในการใช้ชีวิตของผมนะครับเขาบอกว่าเออเราเนี่ย เกิดมาเพื่อมีความสุข ไม่ได้เกิดมาเพราะความสมบูรณ์แบบนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมเนี่ยไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบหรอกครับมีความบกพร่องมากมายแล้วก็เป็นสาย dark อ่าไม่ใช่สายคนดีนะครับ สาย dark นะครับเอ่อแต่เราอยู่ให้มีความสุขอ่าสิ่งที่ผมใช้คตินี้มาตั้งแต่เรียนมัธยมนะครับคือไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นอกจากเราไม่ทำนะครับไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ครับนอกจากเราไม่ทำอ่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำทั้งนั้นแหละครับที่มันไม่ได้เออ แล้วก็ชอบมากครับพิสุพิสุบุญเลี้ยงก็บอกว่าทางไปสู่ความลำบากนั่นน่ะสบายแต่ทางไปสู่ความสบายนั่นน่ะลำบาก <laughs> คือถ้าอยากสบายต้องลำบากก่อนนะครับเออถ้าถ้าอยากสบายเออถ้าอยากสบายตอนนี้อนาคตลำบากแน่ๆฮะ เออถามว่าทำไมถึงเลือกทำ แอมเวย์นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้เลือกเพราะว่าชอบหรือว่าไม่ชอบ ไม่ได้เลือกเพราะว่ามันใช่แนวหรือไม่ใช่แนว แล้วก็ไม่ได้เลือกเพราะว่ามันง่ายหรือยากผมไม่กลัวความยากอยู่แล้วครับ แต่ผมเลือกเพราะผลลัพธ์ครับที่มันตอบโจทย์ชีวิตแล้วก็ให้ความคุ้มค่าครับ จะยากหรือง่ายไม่เกี่ยวครับ ถ้าผลลัพธ์มันคุ้มค่าผมก็เลือกชอบหรือไม่ชอบไม่เกี่ยวครับใช่แนวไม่แนวไม่เกี่ยวครับเราเอาที่ผลลัพธ์ครับผมเป็นสายเน้นผลลัพธ์ครับสิ่งที่ได้นะครับอิสรภาพครอบครัวความหวังรางวัลทุกอย่างได้ครบครับจบที่ แอมเวย์ อ่ามีเรื่องที่จะฝากพวกเรานิดนึงครับว่าอ่าอันนี้ผมไปเจอในในในเน็ตมาเขาบอกว่าถ้าคุณมีสามสายและมีถึงสิบคนเข้าร่วมงานประชุม คุณอยู่ในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคน แอมเวย์ ทั้งโลกแล้วเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเหล่านั้นไม่เคยพยายามมาถึงระดับนี้เลยอ่าเราต้องมีสามสายครับแล้วก็ต้องรวมๆกันอย่างน้อยสิบคนครับเพื่อไปกระชับมิตรนะครับเราจะเป็นคน สิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับโลก แอมเวย์ เลยนะครับ Next Station ครับสถานีต่อไปของผมปีหกหกก็ปีนี้ครับปีนี้ครับปีพศนี้ครับผมมีเป้าหมายทำเพิ่มอีกสามสายแล้วลงลึกสามชั้นในแต่ละสายนะแล้วก็เพื่อที่ว่าพร้อมปีหกเจ็ดจะเป็นเพชรครับหกเก้าเป็นเพชรบริหารเจ็ดศูนย์น่ะเป็นเพชรคู่พอเป็นเพชรคู่แล้วผมก็จะอ่าลันลาแล้ว พอมี passive เดือนละประมาณห้าแสนเนี่ยผมก็จะไปไล่ล่าความฝันของผมก็คือเที่ยวครับว่าจะไปไล่ล่าแสงเหนือแล้วก็จะไปดูนกเพนกวินที่ขั้วโลกใต้ไป ทุ่งหญ้าสวาน่าไปดูยีราฟหรือไปนอนที่กระโจมในกระโจมที่มองโกเลียอะไรนี้ยังมีความฝันอีกมากมายที่ที่จะไปไล่ล่านะครับกับการท่องเที่ยวของผมนะเมื่อถึงเวลานั้น สุดท้ายครับเวลาหมดพอดี I can do you can do it ถ้าผมทำได้ คุณทุกคนก็ทำได้เป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ